มีโชจิน
เอาน้ำตาลไป
เครื่องเทศ
น้ำตาลไป
เอา W ดีกว่า
เศษสำหรับของกิ๊ก
ฟิวจะเป็นต้นเกมเร็วอ่ะแต่ว่าโฟกี้ต้องเร็วบอกกัน
เอาแจกจ่ายน้ำตาล น้ำตาลของกุ๊กกิ๊ก
เฮ้ยยิงน้องแต่หน้าก็เล่นกันเลย
เอาเบาหวานไป
เอออีกใน กูเก็บให้หมดแล้วนะไอ้พวกขี้
รับไปหมัดเบาหวาน
การดีกว่ากูค่อยบุรีก็ได้ เออกูขอเปลี่ยนเลนหน่อยดิ กูขอเปลี่ยนเลนหน่อยดิแย่ใครยังมาอยู่
เออผมก็เฮียบอกมึงมาโดดลุกไม่ได้ด้วย
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แหละอยู่กับกูไอ้สัตว์โดน
น้ำตาลไป
เล่นมาว่ะเสียงนะ ระเบิดผมไม่มีช่วยนะตรงอ่ะ
แก๊งบนแม่งไอ้เหี้ย
เอ้า แฟดข้ามไม่ได้ แฟดข้ามได้ไงอ่ะ
มึงแฟดได้ไงอ่ะ
แล้วบอกว่าแฟดก่อนนั่นเหรอ
บ้ามึงโดน W
น้องชาย
ไอ้เหี้ย
นี่
เฮียทอมมี่มึงมาทำอะไรกูพัง
โอ้มันไม่เกี่ยวมาวะ
โอ้ยเหี้ยมันดึงแขน
พี่น้อยพี่น้อยไม่นี่นะ ข้างหลังพี่น้อยพี่น้อยเอาเลย ทันปะวะถ้าไม่ทันถอยก็ได้นะ
คนโดนวะโอเคไม่ซื้อ
ถอยดีกว่าพี่ถอยเลย ไม่ทันละ
เฮีย
นี่ต้องช่วยออก control ward คนละอัน
ใช่เพราะไดนาเดี๋ยวมันลงมาก่อนผมไงผมเลยบอกให้ถอยว่าตอนนี้โฟกัสที่คิวต่อคีย์บนนี้ก่อน อุ้ย
กูเกาะหน่อย โอ้ยเฮ้ย
พลังมังกรเลนล่าง
เอามึงมีอันตีอ่ะมึงไปที่มิจูน่ะ
ไหนวะ
ไหนวะ
อีโม
เหี้ยเด็กขี้โม้สัตว์
ถ้ามันหายสองตัวคิดว่ามังกรมันกลับบ้านเฉย
มองไม่เอาไอ้เหี้ยต้นไม้ดีกว่า
เอาไปเอาของกัน
มันมีแค่ต้นไม้
เลนบนไม่ง่ายกว่าแอดตัวหนึ่งอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยตัวจริงไปไหนแล้ววะ
น้อย
วิน
ดีไปนะ
ตอบเลยกัน
อุ้ย
ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกพวกมึงอ่ะไม่ได้แดก
กูชอบอ่ะ ตีไปนะกูไปทำธุระแป๊บนึง
ตีไปนะ กูเห็นคนมาตีไปนะ ขอทำธุระแป๊บนึง
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
กูแฟดไปเปิดนมให้มันดูเลย
กูจะไปจัดการล่างแล้วพี่เอ้ย
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ดูนมไหมไม่ดูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยปิดล่างปิดล่างได้ไหม
ผมไม่ทัน
เฮ้ยข้างล่าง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 ป่าบูป่าบูป่าบู
ไม่ทันแล้วเดินอ้อมไม่ทันแล้ว ระวังโดนสวนเองนะเพราะว่าเขาฝั่งเขาอะระวังนะ
มีคนเนียนบาลอนซะด้วย
แอดโดนตีบอลลอนอยู่
จริง
ตุยตุยตุย
ไม่เรียกด้วยนะ
มันไหวไงถ้าโดนโซนก็ลำบาก
คือคนเดียวไหวนี่ทำไมใช่ไหม
ระวังนะทอม
อุ้ยเหี้ย
กูต้องบอกว่าระวังไง
เกือบตัวขาดแล้วมึงอ่ะ
ไอ้สองไม่น่ากลัวหรอกไอ้เหี้ยนั่นก็ไม่น่ากลัว ไอ้เหี้ยระวังทางหนีไปด้วย
บุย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 
ไอ้เหี้ยฉอกไม่กล้าเข้าไอ้สัส
บุยบุยบุย บุยบุยบุย
ไม่โดดไปล่างอะไรแอดอยู่ล่างแล้วเมื่อกี้
บุยบุยบุย
มันลุมไม่ทอมจบแต่แรกแรกเฮียแฟนไปยืนตีแยกไกล
เอาหน่อยดิถ้ามันยืนในเวียดบ้ามันก็พุ่งใส่มึงไม่ได้นะทอมมี่
มันพูดทีเดียวกูตายไอ้ควาย
ดูเลือดมันที่เลือดมันหมดแล้ว
มึงเห็นไม่ได้กันตายกูไม่มีแล้วเนี่ย
หัวต้านสกิลดีกว่าการแอด
เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ย
มานะ
จับโคจับโคจับโค
สวย ไอ้น่าจะแล้วไอ้น่าจะบ้านอยู่อะ
อุ้ย
ได้ดันบ้านวะ
เมื่อกี้เดินหน้าอยู่ล่างกลับแล้ว เดินหน้ากลับมานะ
<laughs>
ไม่ไหวไม่ทันเลือดไอ้เหี้ย
ตายแน่โอ้ย
เกือบทัน
โอ้
ผมไม่ตายแต่อัปเดต
ได้นัดเดียวเอง
จริง skill Q มันไม่ออกเมื่อกี้
มึงแค่เหนียวไกลอ่ะ
แค่เดียวไกลอะพี่
เออมึงแค่เหนียวไกลมึงก็ได้ละ
หนึ่งสปริง
พี่แค่ตั้งโลพี่ก็ไปตายแล้วพี่
<laughs> ตั้งไปแล้ว
ตั้งให้สูงกว่านี้พี่
มึงรู้ใช่ไหมว่าน้ำตาลมันเปราะ
ไม่ปลอบพี่น้ำตาสามารถมัดยางได้เลยพี่ พี่ดูหรือยังอะ แต่รู้ไหมว่าคนใช้น้ำตาลลิ้นห้อยพี่รู้หรือเปล่า
คนมา ดันไปเดี๋ยวกูไปฉกบอลลอนให้
ไปฉก
ไอ้เหี้ยช้ามันไม่เท่าไหร่หรอกฝั่งนู้นแม่งมาไอ้เหี้ย
ดักแคมป์ไหม เอ้า
แล้วทำไมคิวอะไรเยอะขนาดนั้นนาตก มันตีสวยจัด
เดินหน้าแม่งดักอยู่ข้างเลยไปไม่ได้
จริง
โอ้ <laughs>
งูมัน ไม่มีคนออกตัดเลือดเลยเหรออ๋อมีดิวะทำไมมันดูดเลือดเยอะขนาดนั้น
ก็เหมือนไอ้ทอกอะออกตัดมามันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย
เฮียกูอยากให้มึงดูตอนที่แอดยิงกูแล้วกูตั้งโล่อยู่ไอ้เหี้ย
เห็นแล้ว
เหี้ยอย่างสะใจกูเป็นคนโดกูยังมันเลยไอ้เหี้ย
กูรู้มึงอาจจะสู่การรังแกถอกของมึงช่วยกูตีบ้านหน่อยได้ปะ
ไอ้เหี้ย
อ้าวเข้าประตูอะไรเหี้ยอ้าวโดดใส่
มึงก็ตายดิควายไอ้เหี้ย
โดดมามันตรงเป๊ะเลย
มึงก็ตายดิไอ้เหี้ยถ้ามึง
มันโดดลงมาตรงๆ
โดดมาอย่างงี้มึงก็ตายดิไอ้สัส
มึงโดดมามันตรงเป๊ะเลยหน้าตรงนี้